กล่าวค่ะ
ขอน้อมเสียนบังคมบรมเกล้า พระบาทเจ้าภูมิพล มงคลสมัย แปดสิบเจ็ด พระพรรษาราชาชัย มิ่งขวัญไทยทรงครองธรรมนำแผ่นดิน สองพระหัตถ์สร้างสุขทั่วทุกเขต สองพระเนตรทอดไกลไปทั่วถิ่น สองพระกันคอยรับสดับยิน สองพระบาทย่ำผืนดินเพื่อประชา ทรงสร้างสรรค์ราชนิพนธ์ ชนแซ่ซ้อง ทรงนำล่องเพิ่มเติมด้านการศึกษา ทรงริเริ่มคำพอเพียงเลี้ยงชีวา ทรงพัฒนาโครงการน้ำชื่นฉ่ำใจ เฉลิมพระอิสริยยศปรากฏก้อง เป็นแรงของปัตภีที่ยิ่งใหญ่ ปวงข้าบาทขอคำนับจอมทัพไทย ถวายชัยแด่พระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ดอกเตอร์ดำรงชัยปานจุ้ย นายกสมาคมวิชาชีพผู้สื่อข่าวแห่งประเทศไทย และกรรมการ
ลงค่ะ ขึ้น นิ่งนะคะ